ตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ลีกรณิโย อนุตต ติ
ขออนุญาตครับขออนุญาต
มองไม่เห็น
สุขภาพดีมีสุขมีปัญญาดีนะลูกนะเฉลียวฉลาดนะ
สาธุอนุโมทนา ตั้งตัวเลยนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ นั่งต้องพี่ต้องนั่งพี่ตรง